สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pierrot ยี่สิบสาม Channel นะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมผมเนี่ยอยากจะทำคลิปจัดอันดับขึ้นมาสักคลิปหนึ่งนะครับ คิดไปคิดมาเนี่ยเอาอันนี้ดีกว่านะครับ คุยในไลฟ์แล้วเพลินดีนะครับ เลยมาจัดอันดับในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับนั่นคือคลิป สิบ servant ที่ผมเนี่ยอยากให้มาเป็น servant ชุดว่ายน้ำนั่นเองครับ ไม่รู้ว่า servant เหล่านี้เนี่ยจะมาปีนี้หรือปีไหนนะครับ แต่ผมเนี่ยอยากเห็น servant เหล่านี้ในชุดว่ายน้ำจริงๆครับ แบบมาให้เราเล่นดูได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า list เนี้ยที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยมาจากความอยากของผมล้วนๆเลยนะครับ ไม่สนเหตุสนผลอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่สนคลาสที่ลงในเกมด้วยนะครับ สนแค่ผมเนี่ยอยากให้ servant เหล่านี้เข้ามาในเกมเท่านั้นเองครับ มาครับมาดูกันว่ามี servant ตัวไหนบ้างครับที่ผมเนี่ยอยากให้มาเป็นชุดว่ายน้ำนะครับ อันดับที่ สิบ มีเดีย ตัวนี้เนี่ยเป็น servant ที่ผมเนี่ยแอบเชียร์นะครับ อยากให้นางเนี่ยมีชุดว่ายน้ำกับเขาบ้างนะครับ คือจะบอกว่ามีเดียเนี่ยถ้านับแค่ภาค Fate Stay Night นะครับ ผมเนี่ยอวยรองลงมาจากลินเลยแหละ คืออยากให้มีร่างใหม่ๆ ขึ้นมาในเกม FGO อีกนั่นเองนะครับ แล้วคิดดูนะครับ servant แนวแม่บ้านหน้าสวยๆแบบมีเดียเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำมาในเกมเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยแหละครับ ส่วนความเก่งเนี่ยก็ขอแค่ servant สี่ดาวพอเนาะ เอามาให้คนเล่นหรือคนที่อวยเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยก็พอแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ อันดับที่เก้า a t f o ตัวนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะใฝ่ฝันที่เห็นเขาเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำในเกม Fate Grand Order แบบเป็น servant ให้เราเล่นแน่ๆเลยนะครับ จริงๆ a t f o เนี่ยก็มีชุดว่ายน้ำมาแล้วด้วยนะครับ แต่จะไปอยู่ในเกม Fate Extella Link นะครับเป็น skin ให้เราเปลี่ยนในเกมนะครับ ผมมองดูชุดเขาแล้วก็เออ น่ารักดีนะครับ ส่วนในเกม Fate Grand Order เนี่ยจะใส่ชุดว่ายน้ำใน ซี ของอีเวนต์ว่ายน้ำที่ผ่านๆมานั่นเองครับ ไม่แน่ปีนี้เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผม a t f o skin ใหม่อะไรเงี้ยนะครับ หรืออาจจะเป็น servant สามดาวว่ายน้ำตัวแรกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับ ในเมื่อตัว a t f o เนี่ยก็มีทั้ง servant สี่ดาวครับแล้วก็ ห้า ดาวไปแล้วนะครับ เอา servant สามดาวด้วยเลยก็แล้วกันเนาะ เอามาเป็น สาม ดาวตัว limit ตัวแรกที่เป็นชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้เนาะ กองอวย servant ตัวนี้เนี่ยเยอะด้วยนะ เรียกแขกจากคนที่อวย a t f o ได้แน่นอนเลยนะครับหากเป็นชุดว่ายน้ำนะ อันดับที่ แปด เกาฉางกง สำหรับเกาฉางกงเนี่ยอันนี้เนี่ยผมอยากได้ส่วนตัวเลยนะครับ เคยเห็นเขาเนี่ยเหมือนจะใส่เป็นชุดว่ายน้ำในซีครบรอบเปิดเกมอยู่นะครับ แล้วมันรู้สึกอยากได้เอามากๆเลยครับ คือน่ารักมากๆอ่ะสำหรับตัวนี้นะ ด้วยใบหน้าอันงดงามของเขานะครับ แล้วก็ท่าทางในซีเนี่ยทำเอาผมเนี่ยนึกถึงตัวละครในอนิเมะอย่างโทสึกะไทกะเลยครับ น่าจะน่ารักแบบนั้นแน่ๆเลยนะครับสำหรับ servant ตัวนี้นะ ผมมีตัวเขาครบ เอ็น บี ห้า แล้วล่ะ เนี่ยลุ้นอยู่นะครับว่าตัวเขาเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำเต็มๆสักครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะน่ารักน่าดูเลยเนาะ ส่วนความ rare เนี่ยก็ขอเป็นสี่ดาวก็พอแล้วกันนะสำหรับตัวนี้นะครับ อันดับที่เจ็ด Abigail Williams หนูอาบี้เนี่ยก็เป็น servant ที่ผมเนี่ยอยากเห็นมาใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ และมาให้เราจับเล่นในเกม Fate Grand Order ได้นั่นเองครับ ความน่ารักสำหรับหนูอาบี้เนี่ยบอกเลยว่ามีมากมายเลยนะครับ ขนาดผมเนี่ยไม่ได้อวยอะไรมากนะครับ แต่พออ่านเนื้อเรื่องบทซาเลมแล้วเนี่ยมันก็อยากจะเปิดกาชาหาหนูอาบี้จริงๆนะครับ หนูอาบี้เนี่ยน่ารักจริงๆนะครับ ส่วนอาบี้ชุดว่ายน้ำเนี่ยจริงๆน้องเนี่ยก็มีภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำมาแล้วนะครับ แต่จะไปอยู่ใน ซี อี นะครับ ซึ่งใน ซี อี นั้นเนี่ยอาบี้เนี่ยก็ถือว่าน่ารักพอตัวนะครับ เข้ากับชุดว่ายน้ำจริงๆนะครับ คนอวยน้องเนี่ยต้องลุ้นเลยนะครับ ว่าน้องเนี่ยจะมาเป็น servant ชุดว่ายน้ำให้เราเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ให้น้องอาบี้เนี่ยมาเป็น servant ห้าดาวเหมือนเดิมนะ นึกสภาพตอนอาบี้กลายร่างใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โห น่าจะเด็ดมากๆเลยนะครับ จะว่าไปผมเนี่ยก็เคยทำคลิปประวัติของหนูอาบี้มาแล้วนะครับ ลองไปรับชมกันได้นะครับ อันดับที่หก เมดูซ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง servant นะครับที่ผมเนี่ยอยากเห็นเธอในชุดว่ายน้ำนะครับ ที่จริงเนี่ยใครที่ติดตามจักรวาล Fate มาอย่างตลอดเนี่ยก็น่าจะได้เห็นเมดูซ่าใส่ชุดว่ายน้ำกันมาแล้วล่ะ ถึงจะไม่ได้ใส่ใน Fate Grand Order ก็ตาม แต่เมดูซ่าเนี่ยก็จะมี skin ชุดว่ายน้ำในเกม Fate Extella Link ก็ถือว่าเท่พอตัวเลยนะครับ ส่วนชุดว่ายน้ำอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็คือนางเนี่ยจะอยู่ในอนิเมะเรื่องเมนูประจำวันของบ้านเอมิยะนั่นเองครับ จัดว่าพอใส่กับเมดูซ่าแล้วเนี่ยก็เข้ากันเข้ากันนะครับสำหรับชุดว่ายน้ำกับเมดูซ่านะ ถือว่าเป็น servant ที่ออกแบบหุ่นมาได้อย่างงดงามจริงๆครับ ทั้งหน้าอกและก็บั้นท้ายจัดว่าครบเครื่องจริงๆครับผมสำหรับ servant เมดูซ่าเนี่ยมันต้องเข้ากับชุดว่ายน้ำแน่ๆเลยนะครับ จัดเป็น servant สี่ดาว ชุดว่ายน้ำสำหรับตัวนี้เลยเนาะ และถ้าเป็นตัวแจกด้วยยิ่งแจ่มเลยนะครับ เราต้องลุ้นกันนะครับว่าเกม Fate Grand Order เนี่ยเราจะได้เห็นเมดูซ่าใส่ชุดว่ายน้ำมาฆ่าหนุ่มๆไหมนะครับ อันดับที่ห้า เคียร่า servant ตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะมองยังไงนะครับ เธอก็เหมาะกับชุดว่ายน้ำจริงๆครับ หุ่นขนาดนี้นะครับ เอามาเป็นชุดว่ายน้ำทีนี่น่าจะโดนใจหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เยอะเลยทีเดียวนะครับ จริงๆเนี่ยเคยมี fan art ของเคียร่าเนี่ยที่เขาวาดและใส่กรอบเป็น servant อยู่ด้วยนะครับ คือถ้าออกมาแบบประมาณนั้นจริงเนี่ย ผมนี่โดนเลยนะครับ โคตรสวยเลยครับสำหรับเคียร่าเนี่ย ถูกชะตากับสาวใหญ่ซะด้วยครับ ถ้ามาจริงเนี่ยต้องจัดเลยล่ะ จัดให้เป็น servant ห้าดาวเลยก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ถึงเคียร่าแบบชุดว่ายน้ำเนี่ยจะยังไม่มาก็ตามนะครับ แต่ใครที่เล่น Twitter เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยลองไปติดตามคุณทานากะริเอะนะครับ คนพากย์เคียร่าเนี่ยแหละครับ บอกเลยว่าคนพากย์เคียร่าเนี่ยเด็ดไม่แพ้ตัวเคียร่าจริงๆครับ หุ่นดีมากครับ ลองไปติดตาม Twitter ของนักพากย์เคียร่าได้นะครับ อันดับที่สี่ อาร์เทเรียเพนดากอนแลนเซอร์อัลเตอร์ ในเมื่อพ่อนมขาวร่างหลักได้ชุดว่ายน้ำไปแล้วเนี่ย ร่างพ่อนมดำเนี่ยก็ต้องได้ด้วยสิ สำหรับตัวนี้เนี่ยผมหวังว่าปีนี้เนี่ยจะได้เห็นนะครับ ลองนึกสภาพชุดว่ายน้ำของพ่อนมดำแล้วมันก็น่าจะสุดยอดจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเป็นบิกินี่หรือจะมาเป็นชุดเกราะที่เหมือนชุดว่ายน้ำดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันน่านะมันน่าให้ตัวนี้เนี่ยเป็นชุดว่ายน้ำจริงๆนะครับ พ่อนมขาวว่ายน้ำปีที่แล้วเนี่ยอย่างเด็ดเลยนะครับ พ่อนมดำเนี่ยก็คงไม่ต่างนะครับ จะให้เป็น servant ห้าดาวตัวเด่นสำหรับอีเวนต์ว่ายน้ำปีนี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ย อันดับที่สาม Cleopatra มาถึง top three กันแล้วนะครับ และ servant ตัวนี้เนี่ยก็เป็น servant อีกตัวหนึ่งเลยครับที่มี ซี ในชุดว่ายน้ำไปแล้วนะครับ แล้วคือชุดว่ายน้ำใน ซี เนี่ยมันก็ดูเซ็กซี่เซ็กซี่และเหมาะกับ Cleopatra มากๆเลยครับทำให้ผมเนี่ยลุ้นเลยเนี่ยอยากเห็นคลีโอเนี่ยในชุดว่ายน้ำในเกม Fate Grand Order จริงๆครับน่าจะเด็ดไม่ใช่น้อยเลยแหละสำหรับฟาโรห์องค์นี้นะแต่ขอเป็น servant สี่ดาวพอนะจะได้มีโอกาสเปิดได้หน่อยนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้เห็น Cleopatra ใส่ชุดว่ายน้ำและไม่ให้เราจับในตู้กาชากันไหมนะครับ อันดับที่สอง Ereshkigal เอเลจังเนี่ยผมก็หวังว่าจะได้เห็นนางในชุดว่ายน้ำเร็วๆนี้นะครับด้วยความที่ว่าอิชธาพี่น้องของเธอเนี่ยได้มี servant ชุดว่ายน้ำไปแล้วนะครับและเป็นตัวแจกด้วยเนี่ยเราก็น่าจะหวังให้เอเลจังเนี่ยมาเป็นชุดว่ายน้ำและมาเป็นตัวแจกให้เหมือนกับอิชธาได้สินะครับมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็น servant ตัวแจกประจำชุดว่ายน้ำปีนี้ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับเอเลจังนะและส่วนเอเลจังเองเนี่ยผมก็ไปส่อง fan art ต่างๆของนางมานะครับบางคนก็ออกแบบชุดว่ายน้ำให้เอเลจังได้เด็ดพอสมควรเลยนะ น่าคิดเลยนะครับว่าหากดิมยูเนี่ยจะเอานางเข้าเกมมาเป็นตัวชุดว่ายน้ำเนี่ยชุดนางจะเด็ดขนาดไหนนะครับต้องลุ้นกันเนาะ แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับผม servant ที่ผมอยากให้มาใส่ชุดว่ายน้ำที่สุด servant ตัวนั้นก็คือ อัตแลนตานั่นเองครับผมไม่ว่าจะร่างไหนก็ตามนะครับถ้าหากได้มาใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยผมก็ดีใจหมดนั่นแหละครับนั่นก็เพราะว่าเราจะได้ servant ที่คุณฮายามิซาโอริเป็นคนพากย์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับหากลองย้อนกลับไปดูเนี่ย servant ที่ไฮมินเคยพากย์มาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวนั้นน่ะมีชุดว่ายน้ำกันหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนต์มาธาอุชิวกะมารูและ meltlilith นะครับขาดแค่ตาลันต้าเท่านั้นแหละครับที่ยังไม่มีชุดว่ายน้ำนะครับเพราะงั้นนะครับไหนๆเนี่ยก็มาแทบจะทุกปีอยู่แล้วนะครับปีนี้เนี่ยก็ต้องจัดละและที่สำคัญนะครับอาตาลันต้าเนี่ยก็เคยมีซีที่ใส่ชุดว่ายน้ำด้วยนะครับ และชุดว่ายน้ำในซีเนี่ยก็ถือว่าเข้ากับนางมากๆเลยด้วยนะครับน่าสนนะครับหากปีนี้เนี่ยจะมาจริงๆเนี่ยเข้าเงื่อนไขผมด้วยนะครับคงต้องจัดแล้วล่ะนะครับถ้ามาจริงๆอะนะเอาเป็น servant ห้าดาวไปเลยนะครับผมท้าทายชะตากรรมกันไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าปีนี้เนี่ยจะมี servant ที่ไฮมินพากย์ตัวใหม่มาหรือเปล่านะครับผมนี่ก็เป็น servant สิบตัวที่ผมเนี่ยอยากให้ servant เหล่านี้เนี่ยมาใส่ชุดว่ายน้ำนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับคลิปนี้เนี่ยผมไม่สนเรื่อง lore ในเกมหรือคลาสหรือความเก่งอะไรทั้งนั้นเลยนะครับที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าความอยากล้วนๆเลยนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับในตอนที่เขาประกาศอีเวนต์ว่ายน้ำปีนี้มาเนี่ยจะมี servant สิบตัวในคลิปนี้ไหมนะครับหวังว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขอ servant ที่ไฮมินพากย์เป็นชุดว่ายน้ำปีนี้ก็พอแล้วครับ <laughs> แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมี servant ตัวไหนบ้างครับที่อยากให้มันเป็น servant ชุดว่ายน้ำในปีนี้หรือปีต่อๆไปครับมีตัวอะไรกันบ้างเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาในคลิปได้เลยนะครับผมส่วนคลิปในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าดูกันแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เยอะและกดแชร์ดูกับเพื่อนด้วยนะครับผมการกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ช่วยผมได้แล้วนะครับและใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยดูคลิปนี้เสร็จเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนใครอยากติดตามผมเนี่ยก็มาติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot ยี่สิบสาม เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้คงมีเท่านี้นะครับผมเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ